นั่นแหละ เอาอย่าไปวิตกกังวล แล้วคือหยังให้มันแล้ว ฮู้ก็คือฮู้นี่เลย เราไม่ต้องไปยุ่งไปเกี่ยว ไม่ได้ไปอาสา อันนี้ได้ภาระ อันอาสาซอยแก้ไข แต่ลางเทื่อมันทำคุณบูชาโทษก็มี คือเขาบ่ฮับฮู้นำเฮา
ครับ
มันเสี่ยงได้ นั่นแหละ เอา จะว่าอย่าไปซิกซี้ผู้คน อ้อมแอ้มแนวนั้นแนวนี้ คือแล้วเลย เขาสิปฏิเสธหรือเขาสิฮับ ก็เรื่องของคนอื่นเขา เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของงา ว่าซั่นนะ
สาธุ
งามันมีค่ากว่าเขา อัน
งามีค่ากว่าเขาบ่หลวงตา
ใช่
งามีค่ากว่าเขา
เนาะ เพิ่นว่าว่าวัตถุมงคล ของมีค่าที่สุด ที่เฮาต้องการไขว่คว้าแสวงหา แคล้ว เขา นอ งา มีอยู่สี่อย่าง ตัวแคล้วบ่มีโตมีตน
แคล้วบ่มีโตมีตน
บ่ คือความบริสุทธิ์นั่นเอง
โอ้
ส่วนมากคนมันสิขวมไป เขา นอ งา ซื้อกันเป็นแสนเป็นล้าน เท่าใดล้านก็ซื้อ
โอ้
แลกเปลี่ยน แต่แคล้วบ่มีเลย
ความบริสุทธิ์
แม่นโลด อันนั้นแหละ เอาง่ายๆ ความบริสุทธิ์มันบอกบ่ เว้าไปหน่อยบ่ได้ มันคล้ายๆ กับว่ามันเป็นแรงกระทบ ลาภยศสรรเสริญเขา สุขเขานะ
อือฮึ
ผู้วิเศษวิโสมาแต่ไส มันเหน็บแนมเฮา บ่ได้ไกลตัวจักหน่อยเลย นั่นแหละ เจ้าหลวงตาว่า ขาดหยังขาด ข้อสำคัญอย่าขาดสติ เงินแสนเงินล้านก็ขาดได้ เพชรนิลจินดา นั่น มีหยังบ่เท่ามีดี
สาธุ
มันขาดอันนี้แหละเบิดสภาพเลยคน ค่านิยมบ่มีเลย นั่น มันยังมีค่าอยู่คือความดีนะ เฮ็ดหยังมันบ่ลักลั่นบกพร่องกับสติมาสัมปชาญโน มนสาเจ ธัมมัญจเร สุจริตัง เอาไว้ในใจตลอด เจดี มนสาเจ มนะคือใจ เจดีคือใจดี ความหมาย คาถาเพิ่นให้แล้วหมดเรียบร้อย นั่นแหละ 45 พรรษา พุทธกิจห้า มารวมอยู่นี่เบิดเลย สติมาสัมปชาญโน ฮู้ทันเหตุเกิด อยู่นี่เลย นี่แหละจะป้องกันภัย สิเอาปังตูเขาติ บ่แม่นแนวอื่น
แล้วชินะปัญชเลติหลวงตา
ฮะ
ชินะปัญชเลติบอก
สติมา สัมปชายาโน มนัสสาเจ ธัมมัญจเลสุจริตัง เต็ม
อืม
นั่น
อืม
บ่ได้ไปเกี่ยวกับสายนั้นสายนี้เส้นนั้นเส้นนี้
อืม
นิกายนั้นนิกายนี้บ่มี45 พรรษาพุทธกิจหะ ม้วนหมู่นี้มันมาแยกกิ่งแยกงาที่หลังจะว่ามันอีลุงตุงนั่ง
อืม
พักข่อยพวกข่อยสายข่อย
อืม
อ้างวัดป่าวัดบ้านแนวนั้นแนวนี้อรัญญวาสีคามวาสี หินยานมหายาน มหานิกายธรรมยุทธ์จังสันจังสี่ธรรมกายบ่เห็นบ่
อืม
สันติอโศกอเชกพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่มีอย่างนี้ หน้าตัวเดียวแล้ว นั่น ยอดที่สุดเลย
นะ
หน้าตัวเดียว
อืม
คือหู
อืม
ตัวบวกมัน หน้าหู หายบ่จำเป็นต้องไปดูดาวาระใส่ไข่ใส่ความ ประนามขับไล่กดดันแนวนั้นแนวนี้มันไปเองมัน ม่วนหายอยู่ในใจเฮานี่
อืม
มันหนีเอง ไปไปไป เฮาบ่มักก็บ่ได้ว่า มันไปบ่ฮู้สึกตัว เราจะเอาม่วน บริสุทธิ์เข้าไปไว้นำ
อืม
แม่น บ่ได้อยู่ไกลตัวดอก นุ่งเหลืองบ่นุ่งเหลืองนุ่งขาวบ่นุ่งขาวมันบ่แม่น ดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่ใจ
สาธุ
นั่นแหละ มันเป็นว่าหัวโลนการเหลืองอย่างอื่นว่าพระ บ่แม่นนะนี่หลวงตาว่าแหละเป็นต้นแบบพระคุณนะ นั่นแหละพระองค์แรกของโลกของลูกของหลานเต็มบ้านเต็มเมืองพ
อืม
ระคุณ เต็มเลยบ่มีหยังไปอธิบายขยายความ ผู้ดีเต็มบ่ยังไงว่าเยอะๆคำว่าพระคุณ
อืม
นั่นบ่มีหยังที่ติบ่มีเลย
อืม
หายได้แม้แต่กระทั่งที่ขนเส้นหนึ่งก็เป็นของพ่อคุณแม่คุณ เพิ่นสิพิกลพิการสูงต่ำดำขาวนั่นบ่แม่นตัวชี้วัด ตัวชี้วัดคือความดีต่างหากที่เพิ่นหยิบยื่นให้เฮาให้แล้วคือแล้ว ให้จนลมหายใจแล้วสุดท้าย
อืม
พ่อแม่ให้ลูกนะ แถมยังมี ของขวัญแถมเข้ามาอีกหลานเหลนมึงดูนี่ เอาหมด
อืม
บ่ได้พักภาระเลย เป็นเณรเป็นพระอรหังอรหันต์มันจะหันเลย บ่แม่นธรรมดา นั่นแหละพระแท้พระจริง อย่าจะไปเข้าใจว่าอื่น
อืม
ไปเห็นผ้าเหลืองจังว่าพระผ้าขาวจังว่าพระมันบ่แม่นอันนั้นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์
ใช่ ห่มไว้แต่ผ้าเหลืองผ้าขาวซื่อๆมันก็มี แต่ว่าเพิ่นว่าเกลี้ยงแต่นอกทางในเป็นบักเกลือโบราณเพิ่นว่า พญามันก็แม่น บ่ได้เว้าหยังไปแต่งไปแต่งเพิ่นเว้าเหตุเว้าผลให้เฮาวินิจฉัยเองคำตอบเอง พุทธศาสนาบ่มีต้องเชื่อเฮานะเว้ย บ่เชื่อขาดถิ่มเลยบ่มีหยัง คันบ่เชื่อเฮาอย่ามาหาเฮา บ่มี แม่นหรอก บ่ได้มีข้อแม้ข้ออ้างหยังทั้งสิ้น เพิ่นแล้วคือเพิ่นแล้ว นั่นตลอด45พรรษา เธอต้องได้ตรัสบรรลุเด้อสำเร็จอรหันต์เด้อบ่สำเร็จเด้อเพิ่นบ่มีชี้นำเลย บ่มีเลยเว้าแล้วก็คือแล้วเหตุผลเท่านั้น คันเหตุดีผลดีเหตุบ่ดีผลก็บ่ดี เพิ่นบอกท่านหาคำตอบเอง นั่นแหละเฮาก็บทพิสูจน์มันมีอยู่ภาคบวก อันอิ่ม ชาวนาเว้ยมันสิเบิดน่ะบ่มีเลย ออกเองในหลวงตา อยู่ไสนอน้ำโลด มันเป็นสัจธรรม จังว่าเพิ่นว่าพุทธศาสนาพิสูจน์ได้ด้วยตนเองไม่มีกติกาฝืนความรู้สึกใครทั้งนั้น นั่น มันจะไป โต้วาทีกันอยู่ในสภา กาแฟหรือสภาอิหยังก็แล้วแต่ เพิ่นแล้ว แต่เฮาเถียงกันตาเรียกกัน เมื่อไรไข้แตก ตบโต้ใส่กันพอเขาก็ปั้นต่อกันมั่งอยู่สภาจังว่าหลวงตาโอ้ยพิจารณา ก็เป็นผู้มีการศึกษา เป็นผู้เด่นดังในสังคม แถมยังไปหาค่านิยมนำชาวบ้านเองให้เขาเลือกเขาก็เลือกให้มันไปแล้วทำหน้าที่อันมันสมบูรณ์นะ เขาไปแสดงกิริยาให้เขาเห็นเป็นภาพลบเลย อันนั้น มันดีครับมันดี ทั่วอาทิตย์เลยหาเสียง มันเขาเลยจักไปไส ได้ห้ามเลือกบ่เห็นฮอด โตมัน ลางคนนะบ่แม่นทั่วไป
สาธุ
มันนะ ดีเจ้าเป็นบ่แม่นแนววัดแนวแท้ ดีนะบ่แม่นกีฬาแข่งขันกันมันคือกีฬา เอาแพ้เอาชนะเอาเหรียญนั่นเหรียญนี่ มีบำเหน็จบำนาญมีรางวัลตอบแทนกันสิ เขาก็ลงทุนกันฝึกปรือเพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญ ไปแข่งก็ได้เหรียญมา เหรียญทองแดง อันดับ3เลย
สาธุ
เหรียญเงินอันดับ2เหรียญทองอันดับ1พี่น้องฝากไว้เหรียญคำมันคงดูพวกเรา
สาธุ
บ้านเฮาเอิ้นเหรียญทอง ฟังเฮาอยู่ บัดฟังพี่น้องปากห้วยไข่มาอย่างนี้ เหรียญคำ เหรียญเงิน เหรียญทอง จึงแม่นทองแดง ฟังมือครับ คือแม่นของเขา นั่นแหละ มันทุกคนมันมาลงความหมายเดียวกัน อยู่ชนชั้นเผ่าพันธุ์ ภาษาบอกสัญชาติ มารยาทบอกตระกูล มันบัดนี้ช่างมาแปลว่าดีคือกัน เจ้าเกิดเป็นไทยก็ดีคือกัน เป็นลาว เป็นเขมร เป็นแกว เป็นยวน เป็นเจ๊ก เป็นแขก อิหยัง บัดแล้วก็ความหมายเก่าดีคือเก่า มันมาแปลแล้ว
สาธุ ลงดี
นั่นแหละ ทุกชนชั้น ทุกเผ่าพันธุ์ ทุกภาษา ความหมายเดียวกัน ขอให้เป็นผู้ดี นั่นแหละ จั่งว่าลูกเอ้ย เพิ่นเลี้ยงแล้วคนเฒ่าไปให้มีเด้อ จบชาติใดมาเป็นหยังบ่ได้ ขอให้เป็นคนดีลูกเอ้ย จบ หมดเท่านั้น นี่แหละที่สุดของที่สุด ที่เพิ่นเอิ้นว่าเลี้ยงลูกหวังผลนะ แม่นบ่ไปใช้ บัดโบราณท้องถิ่นพญาพญามเพิ่น เลี้ยงควายอาศัยดูก เลี้ยงลูกอาศัยแฮง บาดเอาย่อลงมาเลี้ยงลูกหวังผล เพิ่นบ่ได้ยื่นข้อแม้เฮาเด้อ เอาเลี้ยงผู้เจ้าใหญ่แล้ว ต้องมาแทนเฮาเด้ บ่มีเด้ ต้องจำ นั่นแหละ ข้าวเบิดเท่าใด น้ำเบิดเท่าใด วงเล็บปัจจัยสี่เบิดเท่าใด เป็นหนี้พ่อเด้อลูกเอ้ย เป็นหนี้แม่ เอามาแทนเด้อ บ่มี มีแต่กับ มีแต่ไทเฮาขอบ่เลย <laughs> แล้วมีครอบครัวก็ให้เพิ่นแจ้งให้ จัดให้ เบิดเท่านี้เบิด ไปสู่ขอเฮ็ดนำฮีตขีดนำคอง เข้าตามตรอกออกตามประตู เฮ็ดนำเบิด ยังอ้างไว้อีก เพื่อเกียรติ เพื่อศักดิ์ศรี เพื่อวงศ์ตระกูล บ่แม่นธรรมดา นั่นแหละ พ่อแม่เฮาดีใจ ลูกบ่ทะเลทลาย สมหวัง ว่าซั่นก็แม่น นั่นแหละเจ้าก็เลี้ยงลูกหวังผล โอ้ ถืก ไปบ่เฮ้ย ผลลิ้นล่ะ ออกบ่ได้ เชื่อมบ่ได้เลย ปล่อยๆ มาล่ะ พระพิรุณ ดี ผลบุญ
สาธุ
จะมาเห็นมึงเก็บเครื่อง
สาธุ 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 สาธุ